พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ ในครั้งนั้น โมเสสขึ้นจากที่ราบโมอับไปบนภูเขาเนโบ ยอดของเทือกเขาปิสกา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองเยริโค องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้เขาเห็นแผ่นดินทั้งหมด คือแคว้นกิเลอาด จนถึงเมืองดาน แคว้นนัฟทาลี แผ่นดินเอฟราอิม และมนัสเส แผ่นดินทั้งหมดของยูดาห์ จนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดินแดนเนเกบ และที่ราบเยริโค เมืองต้นอินทผลัม ไปจนถึงเมืองโสอา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า นี่คือแผ่นดินที่เราสาบานแก่อับราฮัม อิสอัค และยาโคบว่าจะยกให้แก่บุตรหลานของเขา เราให้ท่านเห็นกับตาของท่าน แต่ท่านจะไม่ได้เข้าไป โมเสสผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า สิ้นชีวิตที่นั่น ในแผ่นดินโมอับ ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา พระองค์ทรงฝังเขาไว้ ในหุบเขาของแผ่นดินโมอับ ตรงข้ามกับเบธเปโอ แต่จนถึงวันนี้ ยังไม่มีผู้ใดรู้ว่า หลุมศพของเขาอยู่ที่ใด เมื่อโมเสสสิ้นชีวิต เขามีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ตาของเขายังเห็นชัดเจน กำลังยังไม่ลดลง ชาวอิสราเอลไว้ทุกข์ให้โมเสส ณ ที่ราบโมอับ เป็นเวลา สามสิบ วัน จนสิ้นกำหนดไว้ทุกข์ โยชูวาบุตรของนูน มีจิตแห่งปรีชาญาณเต็มเปี่ยม เพราะโมเสสได้ปกมือเหนือเขา ชาวอิสราเอลจึงเชื่อฟังเขา และปฏิบัติตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงบัญชาแก่โมเสส ตั้งแต่นั้นมา ไม่เคยมีประกาศกคนใดเกิดขึ้น ในอิสราเอลเหมือนโมเสส ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักเป็นการส่วนพระองค์ พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ถ้าพี่น้องของท่านทำผิด จงไปตักเตือนเขาตามลำพัง ถ้าเขาเชื่อฟัง ท่านจะได้พี่น้องกลับคืนมา ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง จงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย คำพูดของพยานสองคนหรือสามคน จะได้จัดเรื่องราวให้เรียบร้อย ถ้าเขาไม่ยอมฟังพยาน จงแจ้งให้หมู่คณะทราบ ถ้าเขาไม่ยอมฟังหมู่คณะอีก จงปฏิบัติต่อเขา เหมือนเขาเป็นคนต่างศาสนา หรือคนเก็บภาษีเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดิน จะผูกไว้ในสวรรค์ และทุกสิ่งที่ท่านจะแก้บนแผ่นดิน ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านอีกว่า ถ้าท่านสองคนบนแผ่นดิน พร้อมใจกันอ้อนวอน ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะประทานให้ เพราะว่าที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นในหมู่พวกเขา ข้อคิด ถ้าเขาเชื่อฟัง ท่านจะได้พี่น้องกลับคืนมา นี่คือจุดประสงค์ของการตักเตือนเพื่อนมนุษย์ เมื่อเขากระทำผิด เพื่อเขาจะกลับใจ เข้ามาหาพระเจ้า และอยู่ร่วมกับสังคม และพระศาสนาจักรอย่างดีงาม การตักเตือนจึงมีความละเอียดอ่อน มิใช่เป็นการเอาชนะการโต้เถียง แต่การตักเตือนจำเป็นต้องมีความภาคเพียรและอดทน จึงจะเกิดผลได้ แม้พระศาสนาจักรจะมีอำนาจในการผูกและแก้ กระนั้นการปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นคนต่างศาสนา หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ โทษการนำเอาออกจากพระศาสนาจักร ข้อนี้ก็ยังมีจุดประสงค์เดียวกัน คือเพื่อให้เขาสำนึกผิด และกลับมาในพระศาสนาจักรในที่สุด มิใช่การขับไล่ไสส่งด้วยความรังเกียจ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด